คือเขาเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องเห็นน้องคนนี้กันมาบ้างแล้วนะครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นพวงกุญแจที่น่ารักตลอดกาลนะครับยังห้อยกันเพิ่มเติมกันอยู่เลยนะนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับน้องเพิ่มเติมตอนนี้เรามีอัปเดตแล้วไปกดเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะ
ใช่ อ่าใช่เลยค่ะ
สำหรับน้องพลายเชอรี่นะครับอันนี้เรียกว่าน้องพลายเชอรี่นะน่ารักมากนะครับกับนะครับพวงกุญแจตัวตึงจากทาง
อ่า
Pop Mart นะ
พี่ๆหลาย ๆ คนบอกว่าถ้าแยกตะกร้าจะดีมาก แต่ว่าไม่เป็นไรเลยนะลูกค้า คือพี่ๆขาทุกคนเราสามารถกดตะกร้านี้เข้าไปได้ค่ะ นี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกรายการได้เลยนะ ถ้าเราชำระนะคะ รายการรวมกันครบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เราก็จะได้รับ lucky bag ค่ะ เป็นของสมนาคุณที่ทาง Pop Mart มอบให้กับเราเพิ่มไปด้วยนะ อันนี้เป็นตะกร้าพิเศษสำหรับไลฟ์พี่เจนนี่ค่ะพี่ๆ
ใช่เลยนะครับยังไงก็นะครับช้อปปิ้งกันไปเพลินๆบางทีก็overprice ไปแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้กดอีกสามนาทีนะ น่ารักมาก
ว้า
น่ารักทุกตัวเลย
ยพี่พี่ๆค่ะวันนี้เอามาไลฟ์พี่เจนนี่จัดหนักจัดเต็มให้เรานะ อยากให้ทุกคนรีบเลยค่ะ
น่ารักหมดเลย
ใช่
นี่นะครับน้อง
กดเลย เออ
นี่เป็นรายการที่เรากำลังตามหาอยู่นะ
ใช
ลาบูบู ลาบูบู
่
ก็มาเจออืมถ้าชอบน้องคนไหนกดเลย
ว่าไม่ได้นะวันนี้พี่ตุ๊กกิฟกำลังถืออยู่เป็นน้องดิวตัวเนี้ยใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันด้วยนะอ่า
ที่รักมาขายลาบูบูเร็ว
น่ารักมาก เย้ ใช่
น่าจะถูกใจนะน่าจะถูกใจนะดูเลยดูจากสี
คูปองคูปองกำลังจะเข้าอีกหนึ่งนาทีนะ
ใช่เลยอ่ะ
ว้ายได้ลาบูบูเหรอ
คูปองกำลังจะเข้าอีกหนึ่งนาที
ดีใจมากดีใจครับ
อ่า รอรอเลยอ่ะ
โอ้หนูน่ารักจังเลย
รอเลยนะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้เอาเป็นเจ้าหญิง
คูปองมาแล้วคูปองมาแล้วคูปองมาแล้วสามนาทีกดเลย
เพิ่มเติมให้อันนี้เลยทีเด็ดนะครับขาดสต็อกกันไปแล้วนะครับสำหรับหลายสาขานะแต่ว่ามาเจอได้ในไลฟ์พี่เจนนี่นะครับผมกดได้เลยเจ้าผู้จิ๋วนะครับ
น่ารักมาก
สี่ร้อยสามสิบ
นี่ไงตัวที่อยู่อยู่ได้อืมนะคะน้องได้
อยู่ยูนางนางพูด สำเนียงใต้
กันเลย
ใช่
น่ารักนะทองแดง
เจ๊
ได้คูปองค่ะ พี่เจนนี่หนูฝากนิดนึง ฝากให้พี่ๆทุกคนเข้าไปเก็บคูปองกันก่อนได้เลยนะ จะได้แบบว่าอัปเดตส่วนลดเพิ่มเติมกันไปด้วย
ยุอยากได้นะแต่รู้ทำให้เป็นหน้ายุอะไหมป้าทำให้ ทำให้ตัวนี้เป็นหน้ายุ
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอเค ได้ ตัวเอง แล้วคุยแล้วจะทำ
ใช่
และนี่คือสีแบบตัวตึงเลยฮะสีเหลืองนี่เลย
อันนี้เป็นหน้ายุขาย
น่ารัก
เขากำลังแกะสเกลแพนด้าอยู่ตัวใหม่ล่าสุดเลยอืมใช่
ไหนนะตัวไหน ได้ตัวเขียวได้ตัวแดง
มีหลายสี
อ่า
เป็นเจ้าผู้จิ๋วสีแดง
สีนี้ อุ้ยสีนี้แรงมาก
ใช่
สีนี้น่ารักมาก
ลดทีค่ะ อืมใช่เลย
ฉะนั้นเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในไลฟ์พี่เจนนี่นะครับขออนุญาตเข้าสู่
โอ้ยนี่ตัวใหญ่เหรอ
โอ้ทั้งหลั
ครอบครัว Pop
โอ้โ
งเลย
Mart เพิ่มเติม
ห
ใช่เลยค่ะ
กันได้นะ
ว่าเมื่อกี้เป็นแบบที่ก่อนที่ก่อนใหญ่อ่ะอ่ะ
นะครับอยากจะให้อัปเดตเพิ่มเติมกัน
พี่เจนนี่ถ้าหนูขอฝากช่องหน่อยได้ไหมอะคะพี่เจนนี่
มันจะปิวเอานะ
เอาเหรออ๋อใน TikTok เลยนะ Pop Mart Official Live Thailand นะคะ
อ๋อ TikTok โอเค
อ่าโอเค ตัวที่พี่เจนนี่ถืออ่ะตัวนั้นอ่ะเป็น limited edition นะพี่เจนนี่วางขายเฉพาะในประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งศิลปินเป็นศิลปินคนไทยของเราด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนไป support และสนับสนุนกันได้เลยนะคะ
เหมือนจาย่าอยู่นะ
ถึงเลย
อุ้ย นะคะ
แต่ย่าต้องไม่มีผมนะ
พี่
แต่ย่าต้องผมไม่มานะ
ใช่น้องเป็นงานไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นงานรุ่น limited edition เลยค่ะพี่เจนนี่รุ่นที่พี่เจนนี่
โอ้โหขอบคุณค่ะ
อ่า ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่าเรามีตัวเล็กเรา
อ่ะหนึ่งนาทีแล้วนะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
และที่สุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
อยากกดอยากเก็บน้องคนไหนกดจิ้มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเราจะ
โอ้
ใช่หนึ่งนาทีสุดท้ายอย่างน้อยพี่เจนนี่นี่ตัวนี้น้องพี่โลโลลืมไปได้ยังไง อันนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้น่ารักมากแล้วเขาทำออกมาเป็นครั้งแรกเป็นงานตุ๊กตาแบบที่อยากจะซับอยากจะให้พี่ๆทุกคนแวะไป support น้องหน่อยค่ะ ใช่เลย
นะครับเป็นครั้งแรกของน้องโนครับที่ออกมาเป็นงานพวงกุญแจแบบนี้กับตุ๊กตาแบบนี้นะ น้องไม่เคยมีมาก่อนเลย น้องเป็น figure มาตลอดเลย
ใช่
นะครับ
อยากให้พี่ๆช่วย confirm หน่อยได้ไหมพี่กุ๊กกิ๊บน้องนุ่มไหมคะ
นุ่มมาก น้องน่ารักสุด
ขนเป็นยังไงบ้างงานรุ่นเนี้ยหลายๆคนคิดว่าแบบว่า น้องอาจจะเศร้านิดนึงแต่ว่าขนนุ่มไหมอยากให้พี่กุ๊กกิ๊บกับพี่เจนนี่ช่วย confirm หน่อย
ๆอ่ะหนึ่งสองสาม
นุ่มมาก
น่ารัก
นักกอดอ่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
อ่า
โอ้โห ขายได้ประมาณล้านสองแสนเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ทีมงานเก็บเลย